จะหายหรือไม่ครับพี่น้อง
โอ้ยเสด็จแม่ ผมจะทนไม่ไหวอยู่แล้วไหมคะ โอ้
และแล้วฐานที่
ยปวดจังเลยใจเย็นๆนะลูกนะ
ออกตีคองร้องเปล่าก็เดินทางมาถึง
โอ้ยเสด็จพ่อ
มุย
เป็นไงบ้างลูก
ผมฉันจะทนไม่ไหวแล้วไหมคะ
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ยังไม่มีคนมารักษา
เออทำไมมาช้าเหลือเกิน
ขอเดชะ วันเดือนนี้หม่อมฉันได้เจอคนดีมีวิชาที่จะมารักษาองค์หญิงเพชรราและพระเจ้าค่ะ
แล้วเขาอยู่ทางไหนนะจ๊ะ
ทางด้านพระหัตถ์ซ้ายของพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ กระหม่อมมีนามว่าราชบุตรขวัญชัย เป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินประจันตคามพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมชั้นขวัญเมืองเป็นราชบุตรแห่งแผ่นดินไซบุรีพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถอะทั้งคู่ ท่านทั้งสองคนจะมารักษาลูกสาวของเราเพราะฉะนั้น
ทนหน่อยนะลูกนะ
ขอแนะนำให้รู้จักกับลูกสาวของเรามีนามว่าองค์หญิงเพชรรา
ปวดจังเลยไหมคะเสด็จพ่อ
ใจเย็นๆก่อน
พระองค์พระเจริญพระเจ้าค่ะ
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว ไม่ต้องร้อง
เป็นไงลูกหายแล้วเหรอ
ตกใจหมด
ตกใจทำไมเราคนเอง
หล่อจังเลย
หายแล้วหรือไงเพชรา
เออ ยังไม่หายเลยไหมคะเสด็จแม่ผมฉันยังปวดอยู่เลยไหมคะ
แหมแม่นึกว่าเจอคนหล่อแล้วเสียงโหดเชียว
ยังไม่หายใช่ไหมลูก
ยังไหมคะเสด็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อหมอ
กระหม่อมขอเป็นคนรักษาก่อนพะยะค่ะ
เออกระหม่อมฉันรักษาก่อน
รักษาเลย
กระหม่อมขอกระหม่อมขอขอรักษาก่อน
ใครก็ได้รักษาเลย
ขวัญชัย
กระหม่อมขอรักษาก่อน
กระหม่อมฉันขอก่อนขวัญชัย
กระหม่อมขอรักเอ๊ะ
อะไรเนี่ย
ไงกันเนี่ยฮะ
กระหม่อมขอเอ๊ะอะไรเนี่ย
จะมาด้วยกันมารักษาก่อนทำไมอ่ะ
เขาต้องให้เขารักษาก่อนไง
ฉันก็รักษาก่อนได้
เขาเราก็เก่งกว่า
ไม่เกี่ยวรู้ได้ไงว่าเก่งกว่า
เอาไง
อ๋อนี่ยังไงก็ยืนยันจะรักษาก่อนใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเอาแบบไอ้นี่เลยบริสุทธิ์ใจเลย
เป็นอาการ
จับไม้สั้นไม้ยาว ถ้าใครจับได้ไม้สั้นรักษาก่อน
พระองค์เป็นพยานนะ
แล้วแต่ดวงเลย
ได้
รอก่อน
โอ้ยเสด็จ
ขอฝ่า
ยังไงเนี่ย
พ่อ
พระบาท
พ่อหมอ
ไหมคะ
รอสักครู่พระยาค่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
ปวดจะตายอยู่แล้วเนี่ย
กระหม่อม มีเดิมพันกับเพื่อนเอ๊ะมา
มา
โอ้ย
อ่ะ
ให้พระองค์จัดการ
ไม้สั้นไม้ยาว นี่สักขีพยานเลยนี่นะสั้นกับยาว
ได้
ลงพี่เจ้าค่ะเป็นสักขีพยานให้หน่อย ใครจับก่อน
เพื่อนจัดก่อน
ฉันจับก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
เร็วๆสิไหมคะเสด็จพ่อ
ได้ แน่นอน
โอ้
ไม่ออกยากจังวะ
ย ตายซะก่อนไหมเนี่ย
เอาละเดี๋ยวรู้ มาซะยาวเชียวนะ เพื่อความแน่ใจให้มันสั้นลงมาซะอีกนิดหนึ่ง ขอเดชะกระหม่อมฉันจับได้แล้ว
จำได้
ของเพื่อนน่ะได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว
ของเพื่อนเท่าไหน
ฉันรักษาก่อนแน่
ยังไง
ฉันสั้น
ไหน เพื่อนแพ้เราแล้ว
แพ้ได้ไง
เราสั้นกว่า
เฮ้ย มึงนับเอฟเฟกต์ได้เหรอ เฮ้ย
แหนบเลย
เซียนนี่นับด้วยเหรอคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นคนรักษาก่อน
นี่ใครไม่รู้ละใครจะเป็นคนรักษาก่อน
แต่ว่าการรักษาของกระหม่อมนั้น
โอ้ย
จะต้องกั้นม่านทั้งเจ็ดชั้น
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวก็หายแล้ว
แล้วก็ต้องอยู่กับองค์หญิงเพชราเพียงสองต่อสองเท่านั้นพระเจ้าค่ะ
สองต่อสอง
โอ้ยปวด
ไม่ได้นะเพคะเจ้าพี่หม่อมฉันยอมไม่ได้เป็นห่วงลูกหญิงเพคะ
นั่นน่ะสิพ่อหมอเราไม่ยอมหรอกสองต่อสองมันไม่ได้น่าเกลียด
ถ้าหากว่าพระองค์ท่านไม่ยอม กระหม่อม ก็ไม่รับประกันความปลอดภัยขององค์หญิงพระเจ้าค่ะ
อ้าว
โอ้ยเสด็จพ่อ
อะไรลูกฮะ
ยอมยอมเข้าไปก่อนเถอะไหมคะผมฉันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ถ้างั้นก็ได้ลูก
โอ้
หมอ
เอางั้นเหรอลูก
ย
อยู่กันสองต่อสองก็สองต่อสองแต่ต้องรักษาให้หายนะ
พระยาค่ะ รับได้กล้าพระยาค่ะ
ทำไมหายเห็นดีกันแน่
เชิญเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
พ่อออกไปก่อนนะลูก
ไม่ต้องห่วงไหมคะเสด็จพ่อ
แม่ออกไปก่อนอยู่ใกล้ๆหลังม่านนะลูกนะ
เพคะ
ทุกคนหลบเข้าไปก่อน เร็วๆ
โอ้ยปวดจังเลย
เชิญมา
พ่อหมอ เร็วๆสิจ๊ะ
ท่านก็ด้วย
อะไร
ท่านต้องออกไป
เอาฉันเป็นเพื่อน หมอเนี่ยเขายังมีลูกมือคอยช่วยเพื่อนก็ต้องมีลูกมือเดี๋ยวฉันอยู่ด้วย
แต่นี่เป็นการรักษาของเราขออยู่เพียงสองต่อสองเท่านั้น
ก็ได้ เราแพ้เพื่อนนี่
ใช่
โกง
โอ้ยพ่อหมอ
ขอพระราชานุญาต
เร็วๆสิจ๊ะ
ขอเดชะ
เดี๋ยวมานะ
รางวัลหน้าเวทีนะครับ
เชิญรางวัลก่อนพระยาค่ะ
ขอเวลานิดหนึ่งครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
สำหรับยอดพระป่าที่พี่น้องร่วมกันทำบุญนะครับที่ทางวัดได้รับ
ขอบคุณนะคะ
หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีกสิบบาทนะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยครับ
บาสมาข้างหลังบาส
พ่อหมอ
กระหม่อมเป็นพ่อหมอ ต้องรู้อาการของหญิงซะก่อนว่า ไออาการปวดของหญิงนี้
โอ้ย
มันปวดจี๊ดเลย หรือว่ามันปวดตุ๊กๆจ้ะ
คือว่า หญิงบอกไม่ถูกอะจ้ะแต่ดูท่าทางมันจะปวดแบบตุ๊บๆนะจ๊ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นกระหม่อมก็จะใช้พระคาถาทำการรักษาดูก่อน
โอ้
แต่ถ้าเกิดว่าพระคาถามันเอาไม่อยู่จริงๆ
ย
เห็นทีว่า คงจะต้องใช้ฉีดแล้วนะจ๊ะ
ฮะ ต้องฉีดด้วยเหรอพ่อหมอ
ใช่สิจ๊ะ
แต่ว่าตั้งแต่หญิงเกิดมาหญิงยังไม่เคยฉีดเลยนะ
ขอเดชะเข็มเดี๋ยวนี้เขาแพ็คมาเป็นถุงๆพอฉีดใช้ฉีดเสร็จเขาก็เอาไปทิ้งเลยสะอาดพระเจ้าค่ะ
สะอาดแน่หรือเปล่า
พระเจ้าค่ะ
แต่ว่าหญิงไม่ไว้ใจอ่ะเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนได้ไหมอ่ะ นะ หมอ
คนไข้จะจู้จี้จริงๆได้พะยะค่ะ
โอ๊ยปวดจังเลย
กระหม่อมจะทำตาม
เร็วๆเข้าสิคะ
สาธุพระคุณพระหลวงตา ข้ามาดแม้ว่าข้าพเจ้าขวัญชัย มีบุญและวาสนา ที่จะได้เพชรรามาเป็นผู้ครอบครอง ขอให้การรักษาครั้งนี้สำเร็จผลด้วยเถิดสาธุ
หมอ ปวดจะตายอยู่แล้วเนี่ย โอ๊ย
โอ้เพชรเอ๋ย เพชรชราง
ช่วยอีกทีนะ
การที่เป็นหมอ รักษา
โอ๊
ไม่เคยมียาง
ย
เลยสักสิ่ง
อ้าว
ยาโม ยา มู
หมอ
ที่ไม่ เคยรู้ เคยเรียน
ยังไงซะแล้ว
มาอวดตน ว่าเราเป็นเซียน เพราะรัก มาเวียน เข้าสิง
นี่พ่อหมอ
ต้องกลายเป็นหมอ แอบอ้างเพราะอยาก ได้นาง แอบอิง
ติดตามดูที่ว่าจะหายหรือไม่ครับพี่น้อง
ให้มารักษานะ นี่จะมาเจ้าชู้ใส่อีกปวดจะตายอยู่แล้วเนี่ย
หมอ กำลังรักษาอยู่เลย
โอ๊ย ว่าหมอคะ หมอคะ
จ้ะ
จงช่วย รักษาหญิง หน่อย ช่วยหยิบเอาพิษ ของงู ไปปล่อย เพราะมัน ปวดอ้อยปวดอิง โอ้ยปวดเหลือเกิน
แม่ปวดตรงแก้ม ใช่ไหม
ตรงเนี้ย
หมอจะได้ใช้
โอ้ย
มือคลำ
เร็วๆสิ
คลำ คลำ คลำอุ้ย
นี่ ทำอะไร โอ้ยทนไม่ไหว ใจมันหวามรู้พิษมันรามมันวิ่ง
แม่ปวดตรงแก้มใช่ไหม
ตรงนั้น แหละใช่พ่อหมอ
งั้นจงนั่งเบียง
พ่อหมอ
แล้วเอียงคอ แม่จงเชื่อหมอ นั่งนิ่งๆรักษาอย่างอื่น
เร็วๆคุณสิ
มันไม่ถูก
โอ๊ย
ต้องเอาจมูก
แล้ว
เข้าไปใส่
พ่อหมอ โอ๊ยจะมาจูบฉันทำไม
งั้นปล่อยให้ตายนะไม่ดี
หมอ แค่ตบทีเดียวเอง ต้องงอนขนาดนี้เลยเหรอ ก็จะมาจูบเขาได้ยังไงเล่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนจูบเลยนะ
มันเป็นการรักษาของหมอนะจ๊ะ แล้วถ้าเกิดหมอทำอะไรไปอ่ะหมอไม่ได้คิดอะไรหรอกมันเป็นแค่การรักษา โดนนิดโดนหน่อยอ่ะถ้าคนไข้ขัดขืนอ่ะหมอก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เจ็บตัวฟรีถ้าไม่ชอบอ่ะ หมอไปก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้ ยอมแล้วจะรักษายังไงยอมทุกอย่างเลยให้หายก็พอนะพ่อหมอนะ ยอมแล้ว
แน่นะ
แน่จ้ะ จะรอดไหมเนี่ย ดีๆนะ
จงให้พี่จูบเถิดเพชรดา นี่แหละมันคือยาถอนพิษ
อ่ะยอมเขา หน่อย
ขอจูบ สักนิด ไม่ยอมหมอไม่หายนะ
ยอมกันเลย อุ้ย แม่หายมือปลิดเอาไปทิ้ง จมูกพ่อหมอ เขาช่าง วิเศษ รสจูบเขา เด็ดจริงๆ
การรักษาจะได้สำเร็จ
เดี๋ยวสิพ่อหมอ
พี่ให้
สร้างความดีใจกับทุกคนนะครับ
เสด็จแม่ หายแล้วแม่คะหายแล้วหายไปปิดทิ้งเลยไหมคะเสด็จพ่อหายแล้ว เสด็จแม่
เป็นบุญเหลือเกินลูกแม่ดีใจจังเลย
หมอเก่งจังเลยไหมคะ โอ้พ่อหมอเก่งจังเลย
นั่นน่ะสิ
ขวัญชัยไงอ่ะ
เอาหายแล้ว
เป็นบุญเป็นวาสนาของเจ้าจริงๆเลยลูก
รักษาหายแล้ว
หายแล้วไหมคะเสด็จพ่อ
ถูกต้อง
ขอเดชะพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน เออกระหม่อมฉันมาสองคน
อืม
แล้วเพื่อนนะรักษาหายไปคนหนึ่งแล้วก็ต้องได้ของรางวัลด้วยกระหม่อมฉันมาสองคนในเมืองเนี่ยมีใครเจ็บป่วยอะไรอีกหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
อ๋อไม่มีหรอก
โอ้ เสด็จแม่
เป็นเป็นอะไรเนี่ยแม่มึง
หม่อมฉัน
เป็นอะไร
ปวดเพคะ
ปวด
เพคะ
ปวดอะไร
ปวด
ปวดอะไร
ฟันเนี่ย
ปวดฟัน
ฟันเนี่ย
โธ่ นั่งเฉยๆเลยเดี๋ยวพี่อุดให้
ว้าย น่าเกลียดน่าเกลียด
พระองค์
อืม
เคย
ว่าไง
เคยตัวเราเนี่ย
ฮะ นี่
ถ้าเป็นเช่นนั้น
เกือบแล้วนะมึง
กระหม่อม ก็จะขอทูลเชิญ น้องเพชรรา กลับไปยังแผ่นดินประจันตคามด้วยกันเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็พ่อคงต้องรักษาสัญญากับเขาแล้วล่ะลูกไปอยู่กับเขาก็อย่าเอาแต่ใจตัวเองให้มากนะลูก
เสด็จพ่อเพคะเรื่องนั้นเสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วง ในเมื่อหม่อมฉันไปแล้วขอให้เสด็จพ่อกับเสด็จแม่ดูแลพระองค์ด้วยนะเพคะ
เพชรา จริงๆแล้วแม่ไม่อยากจะให้ ลูกจากแม่เลยแต่ว่าลูกต้องมีคู่ครอง มันจำเป็นจริงๆแม่ขออวยพรให้ชีวิตคู่ของลูกมีความสุขและถ้าหากเมืองจันทคามอยู่ไม่ได้ก็กลับมาแผ่นดินเรานะลูกนะแม่รออยู่
เสด็จแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพคะถ้ามีโอกาสหม่อมฉันจะกลับมาหาเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ
จ้ะลูกเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
พ่อขอตัวก่อนลูกพ่อหมอ ขอบใจเจ้ามาก
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ
เอาไว้โอกาสพาลูกสาวเรามาเยี่ยมเราบ้าง
พระยาค่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะพระเจ้าค่ะ
พี่ฝากดูแลเสด็จพ่อเสด็จแม่ด้วยนะ
เพราะว่าต้องออกเยอะ
ไม่ต้องห่วงพระเจ้าเสด็จพี่ไปอยู่ทางนู้นดูแลพระวรกายดีๆพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วงนะ
พักผ่อนเยอะๆนะพระเจ้าค่ะ
เพชรราจ๊ะ วันเดี๋ยวนี้ เจ้าคือสมบัติของพี่พี่สัญญานะเจ้าต้องการสิ่งใด เว้นไว้แค่เพียงและดาวและเดือนเท่านั้น ที่พี่หาให้ไม่ได้
เจ้าพี่สัญญาแล้วนะ
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
พี่สัญญา
วันชัย เราน่ะดีใจกับเพื่อนด้วยนะที่เพื่อนนะมีเพชรลาเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วถ้าอย่างนั้นนะหมดหน้าที่เราแล้วเราก็ขอตัวกลับเมืองก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสหาย อยู่ร่วมเฉลิมฉลองงานแต่งงานเขาสักก่อนสิ
โอ้ยอยู่ไม่ได้หรอกเรามีภาระหน้าที่ต้องทำเยอะ
ช้าก่อนไหมคะเจ้าพี่ขวัญเมือง เจ้าพี่จะรีบกลับทำไมนะเบคะ อยู่กับผมฉันก่อนคิดว่าอยู่เป็นเพื่อนของฉันก็แล้วกันนะ
แม่นี่เพชรลาเอ่ยปากชวนขนาดนี้ถ้าพี่ไม่อยู่ก็น่าเกลียดอ่ะอยู่ด้วยก็ได้
ได้ครับไม่มีคู่ก็ต้องเดินคนเดียวมันก็อย่างนี้แหละครับ รถทะเบียนกงสองห้า